สวัสดีครับพี่น้องชาวเกษตรทฤษฎีใหม่นะครับเพจโคกหนองนาท่านนะครับ วันนี้นะครับ ผมหนุ่มเมืองแปะครับจะพามาดูนะครับในแปลงถั่วนะครับ เห็นไหมครับพี่น้อง เพลี้ยกระโดดเพลี้ยดำนะครับทั้งนั้นเลยนะครับ เต็มเลยนะครับ วิธีการกำจัดจะกำจัดยังไงนะครับพี่น้อง อันนี้นะครับผม ได้ผสมยากำจัดไปฉีดไปเมื่อวานแล้วนะครับมันก็เลยเบาบางหน่อยนะครับ เดี๋ยววันนี้ นะครับผมจะพา ไปผสมนะครับสูตรกำจัดเพลี้ยนะครับไร้ ไร้สารเคมีนะครับ ผมจะพาไปดูนะครับอีกสักครู่นึงครับ ดูซิว่าเพลี้ย ประมาณนี้นะครับ จะกำจัดได้ไหมนะครับ พี่น้อง เยอะมากครับ ถั่วแปลงหนึ่งมีอยู่ต้นนี้ต้นเดียวนะครับเพราะเนื่องจากหนุ่มเมืองแปะได้ฉีดกำจัด ทั้งหมดแล้วนะครับถั่วทั้งหมดมีอยู่สามสิบสี่กอครับ สามสิบสี่กอสามสิบสี่หลุมนะครับ ที่ปลูกไว้ตรงนี้นะครับแต่ ต้นอื่นไม่มีนะครับบริเวณอื่นไม่มีเพราะว่าได้ฉีดพ่น ไปหมดก็ยังเหลืออยู่บริเวณนี้นะครับเหลืออยู่ตรงนี้จุดเดียวนะครับ ก็เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวหนุ่มเมืองแปะพาไปดูสูตรผสมนะครับ ครับอุปกรณ์ของเรานะครับก็มีนะครับนี่เลยครับ กระบอกฉีด หนึ่งใบนะครับแล้วก็มีตัวนี้นะครับเป็น น้ำหมักยาสูบครับน้ำหมักยาสูบนะฮะหมักไว้แล้วนะครับแล้วตัวนี้เป็นน้ำเกลือครับน้ำเกลือต้มละลายครับเข้มข้นนะครับส่วนตัวนี้นะครับเป็นน้ำซาวข้าวครับน้ำหมักน้ำซาวข้าวนะครับและส่วนตัวนี้นะครับเป็นตัวสำคัญเลยครับตัวนี้นะครับส่วนผสมทุกอย่างนี้เป็นตัวสำคัญเหมือนกันหมดนะครับทั้งสี่ตัวนี้นะครับ ตัวนี้นะครับจะเป็น น้ำส้มควันไม้หรือน้ำส้มควันถ่านของเรานะครับที่เราได้มาจากการเผาถ่านนะครับตัวนี้นะครับ อัตราส่วนผสมนะครับก็ผสมอย่างละ ในในกระบอกนี้นะครับก็ใส่อย่างละหนึ่งช้อนโต๊ะครับ ใส่อย่างละหนึ่งช้อนโต๊ะแล้วก็เติมน้ำมาประมาณนี้นะครับถ้าเติมน้ำเต็มเวลาเราใส่หัวฉีดเข้าไปนะน้ำมันจะล้นออกจะทะลักออกนะครับ ส่วนผสมอย่างละหนึ่งช้อนโต๊ะนะครับมีอยู่สี่ตัวนี้นะครับหรือว่าถ้าพี่น้องอยากจะให้เป็น ช่วยในการเร่งดอกออกผลด้วยนะครับก็เติมนมจืดเข้าไปหรือว่านมหวานก็ได้นะครับนมนมสดของเรานะครับนมสดที่นมกระป๋องนมกล่องเนี่ยเติมไปด้วยนะครับแล้วก็เครื่องดื่มชูกำลังนะครับสักประมาณนักกระบอกนี้ก็สักประมาณสักสองฝานะครับสำหรับเครื่องดื่มชูกำลังนะครับหรือว่านมนมนี้จะเป็นสารจับใบนะครับที่จะฉีดพ่นให้ ยานะครับยาที่เรา ผสมไว้เนี่ยนะครับจะเป็น ช่วยจับใบให้ไม่ให้พวกให้ติดอยู่ที่ใบนะครับไม่ให้พวกแมลงแมลงอะไรพวกศัตรูพืชนะครับมากัดกินพืชของเราได้นะครับ ตายหมดแล้วครับ โอเคครับ เมื่อได้ผลเป็นที่น่าพอใจนะครับ ก็ดีใจนะครับพี่น้องท่านใดที่ ต้องการนะครับที่สนใจที่อยากจะใช้นะครับ ก็ ปรึกษาได้นะครับเดี๋ยวหนุ่มเมืองแปะให้คำแนะนำได้ครับในเรื่องของการฉีด สารกำจัดเพลี้ยนะครับ โดยที่เราไม่ต้องใช้พึ่งพาสารเคมีใดๆทั้งนั้นนะครับนี่นะครับ อันนี้คือซากของเพลี้ยนะครับตายหมดแล้วครับพี่น้องไม่เหลือซากเหลือแต่ซากครับ ศูนย์หกสองสี่ห้าหนึ่งเก้าเก้าเจ็ดเก้านะครับสอบถามนะครับปรึกษากันได้นะครับที่หนุ่มเมืองแปะครับ ครับศูนย์หกสองสี่ห้าหนึ่งเก้าเก้าเจ็ดเก้าครับ เบอร์โทรศัพท์ของหนุ่มเมืองแปะเองครับถ้าแปลงพืชผักแปลงของท่านใดที่เคยใช้สารเคมีแล้วนะครับ จะ ลำบากนิดหนึ่งนะครับบอกไว้ก่อนครับแต่ถ้าไม่เคยใช้สารเคมีเลยนะครับ แล้วเรามาใช้สารกำจัดตัวนี้นะครับ มันก็จะง่ายขึ้นนะครับก็จะดีมากเลยนะครับพี่น้อง ก็ฝากพี่น้องไว้ตรงนี้นะครับ สารเคมีอันตรายต่อชีวิตของเรานะครับ ทั้งคนใช้แล้วก็คนรับประทานเองนะครับ พี่น้องก็ คลิปนี้นะครับหนุ่มเมืองแปะขอจบการรีวิวผลของการกำจัดเพลี้ยกระโดดนะครับในแปลงถั่วเพียงเท่านี้ครับพบเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ